มุกดาหารเดือดพล่าน หมวดสุเทียน ทองโสม เสรีรวมไทย ซัดแหลกเจ้าหน้าที่รัฐปล่อยสวนสัตว์เถื่อน เปิดเย้ยคำสั่ง ขู่ฟัน ม.157 ล้างบางยกเข่ง ลั่น อย่าเห็นกฎหมายเป็นแค่กระดาษพับถุงกล้วยแขก สนามการเมืองมุกดาหารระอุจนประหลอดแตก เมื่อหมวดสุเทียน ทองโสม ผู้สมัคร สส. มุกดาหารเขต 1 เบอร์ 7 จากพรรคเสรีรวมไทย ออกมาเปิดหน้าท้าชนระบบราชการแบบไม่ไว้หน้าอินทร์หน้าพรหม โพสต์ข้อความสุดดุดันผ่านโซเชียลมีเดีย จวกรัฐบาลท้องถิ่นและคณะกรรมการสาธารณสุขยับเยิน กรณีปล่อยปละละเลยให้สวนสัตว์เถื่อนเปิดให้บริการหน้าตาเฉย ทั้งที่มีคำสั่งปิดไปแล้ว กฎหมายไม่ใช่กระดาษเปื้อนหมึก หมวดสุเทียนเปิดฉากซัดแรง ถามหาจิตสำนึกเจ้าพนักงานท้องถิ่น โดยเปรียบเปรยเจ็บแสบว่า พรบ.สาธารณสุขมีไว้ป้องกันโรคและคุ้มครองประชาชน ไม่ได้มีไว้แค่พับถุงกล้วยแขก พร้อมชี้พฤติการของผู้ประกอบการที่ยังเปิดรับนักท่องเที่ยว เก็บเงินเข้ากระเป๋า เป็นการตบหน้าอำนาจรัฐฉาดใหญ่ แต่เจ้าหน้าที่กลับนั่งนิ่งเป็นทองไม่รู้ร้อน ชี้เป้าความผิดซึ่งหน้าเย้ยอำนาจรัฐ ผู้สมัครจากพรรคเสรีรวมไทยงัดข้อกฎหมายมาฟาดกลางวง ระบุชัดว่าการที่สวนสัตว์ยังเปิดทั้งที่โดนสั่งปิด ถือเป็นความผิดตามมาตรา 65 และ 80 แห่ง พรบ.สาธารณสุข 2535 และที่สำคัญคือ นี่คือความผิดต่อเนื่อง หรือ continuous offense ทุกวินาทีที่เปิดประตูรับคน คือการทำผิดกฎหมายซ้ำซาก ไม่ใช่เรื่องที่สั่งแล้วจบกันไป ขู่ฟัน ม.157 เตรียมตัวเดินเข้าคุก งานนี้สะเทือนถึงเก้าอี้ข้าราชการระดับสูง ร้อยตรีสุเทียนประกาศกร้าว เตือนเจ้าพนักงานท้องถิ่น ลามไปจนถึงผู้ว่าราชการจังหวัด หากรู้ทั้งรู้ว่ามีการฝ่าฝืนคำสั่ง แต่ไม่แจ้งความดำเนินคดี เท่ากับเอาขาข้างหนึ่งก้าวเข้าตารางแล้ว ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 พร้อมตั้งคำถามแทงใจดำว่า พฤติกรรมเกียร์ว่างแบบนี้เข้าข่ายเอื้อประโยชน์ หรือเกรงกลัวอิทธิพลมืดหรือไม่ ในตอนท้ายหมวดสุเทียนยื่นคำขาดแนะนำทางรอดเดียวให้เจ้าหน้าที่รัฐ คือต้องลงพื้นที่เก็บหลักฐานเดี๋ยวนี้ และหอบหลักฐานไปแจ้งความดำเนินคดีแบบต่างกรรมต่างวาระ จับทุกวันที่มีการเปิด ไม่ใช่ซื้อเวลาไปวันๆ ถ้าพวกคุณไม่กล้าแจ้งจับเขา ประชาชนนี่แหละจะเป็นคนลากคอพวกคุณเข้าคุกเอง ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ หมวดสุเทียนทิ้งท้ายไว้อย่างดุเดือด สะท้อนสไตล์การทำงานแบบเสรีรวมไทย ที่กัดไม่ปล่อยเรื่องความถูกต้อง สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วศาลากลางจังหวัดมุกดาหารทันที